โอ้ โอ้โอ้ไปช็อตเลย ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่อง Sahudsanai MJ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับวันนี้ผมลงมาเก็บบอลให้น้องๆสองลูกและนี่ก็เป็น หลุมหลบภัยนะครับหลุมบังเกอร์ ที่น้องๆเนี่ยอยากให้ผมทำเป็นการเปิดตัวของผมแบบพิเศษนะครับมีทั้งเห็ดอยู่ในหลุม เอ้ยเอ้ยขาโคกเว้ยนั่นมันขาโคก โอ้โห เด็กพวกนี้ไม่รู้ว่ามันเตะบอลยังไงมัน เตะแรงมากนะครับให้มันลงมาอยู่ตรงนี้ผมต้องตามลงมาเก็บไม่รู้มันเก็บยังไงโอ้ยขี้เกียจเหมือนกันนะเนี่ย คือหลักๆเนี่ยนะครับคลิปวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอน เด็กๆน้องๆหนูๆเนี่ยได้มาฝึกเดาะบอลเบื้องต้นครับโดยผมจะสอนแบบเป็นหลักแบบ simple simple easy easy ก่อนนะครับเพื่อให้น้องๆหนูๆเนี่ยได้ไปฝึกพัฒนาต่อยอดในเรื่องของการเดาะบอลนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะขึ้นไปจากหลุมนี้แล้วนะครับไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่า Huh? อะไรวะเนี่ยโอ้โยนบอลลงมาอีกแล้วโอ้ โอ้ โอ้ไอช็อตเลย What the fuck? โอ้ยเด็กพวกนี้ยังไงวะเนี่ย ทุกคนครับ เด็กสมัยนี้มันกวนตีนผมไม่รู้มันทำด้วยจิตใจอะไร มัน ผมก็จะเก็บให้อยู่แล้วมันเอ้ยหยุดโยนได้แล้ว Nope. เฮ้ย จะขึ้นแต่แท้ ไม่ได้ขึ้นแล้วเนี่ย ก็อย่างที่เห็นนะครับ คือมันเหนื่อยเหมือนกันไอเด็ก เด็กเปรตเด็กเวรพวกนี้มันโยนบอลลงมาให้ผมสองสามรอบผมเก็บรอบเดียวผมนึกว่าจะได้ขึ้นไปเลย ที่ไหนได้มันโยนลงมาให้ผมตั้งหลายรอบ ตอนนี้ผมก็จะขึ้นหลุมนี้ให้ได้นะครับด้วยสเต็ปการ free running ของเฉลงถ้าผมแล้วไปดูกันเลย
A few moments later.
เหนื่อยจริงๆครับทุกคน โคตรเหนื่อยเลยว่ะ ขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย ในหลุมก็มีคางคกอยู่ด้วยนะครับลองไปดูกันครับมันอยู่ตรงนู้น ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ สำหรับ ก่อนหน้านั้นนะครับที่ผมเปิดคลิปแบบอยู่ในหลุมโอ้โหตอนขึ้นหลุมมานี่ยังเหนื่อยเลย โอ้มีแผลเป็นตรงนี้ด้วย ทำไงดีวะเนี่ยไม่ได้แน่ อ่ะช่างมันช่างมันก็คือคลิปวันนี้ผมก็จะมาสอนน้องๆหนูๆเดาะบอลนะครับก็คือไอ้พวกเด็กกระโปรงแถวบ้านผมเนี่ยที่มันยังเล่นบอลไม่เป็นมันเดาะบอลกันไม่ได้เลยผมต้องมาสอนให้พวกมันเดาะไปทีละ step step ก็เหมือนกับว่าผมเป็นโค้ชไปด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นที่จะไปรับชมคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ
Okay.
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมบรรยากาศรอบๆที่นี่ได้นะครับ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าเสื้อที่ผมใส่นี่มันคือเสื้อทีมชาติอะไรทุกคนก็รู้อยู่แล้วอ่ะ อันนี้ก็คือทีมชาติบราซิลเป็นทีมชาติที่ผมชอบตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ คือบราซิลเนี่ยเป็นทีมชาติที่มีนักเตะในตำนาน เก่ง และก็มีความสามารถเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นโรนัลดินโญ่เอยโรเบโตคาร์ลอสเอย
Okay.
อะไรอะโรนัลโดอ้วนเอยริวันโดเอยแล้วก็มีอีกหลายอย่างอะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันมีกี่คน <laughs> แต่บราซิล ก็ส่งมอบของขวัญ ฟุตบอลนี้มาให้สู่รุ่นสู่รุ่นนะครับจนมาถึงรุ่นปัจจุบัน ก็จะมีทั้งพวก เนย์มาร์ อะไรอะดาวิดลุยมาเซโล ออสการ์ ก็เป็นทีมชาติที่ผมชอบมากจริงๆครับจนผมไม่รู้จะพูดยังไงถึงบราซิลจะแพ้ในฟุตบอลโลกอาจจะไม่ได้เป็น ที่หนึ่งของบอลโลกแต่ผมก็ยังชอบอยู่นะครับ ทุกคนก็ดูดาวมันดีครับว่ามันมีกี่สมัยกว่ามันจะได้ดาวแต่ละดาวมาเนี่ยมันต้องใช้เวลานานนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหนานเหมือนกันนะครับ อ่ะเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับคือผมเนี่ยตั้งใจจะมาสอนน้องๆหนูๆ ฝึกเดาะบอลนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่เล่นบอลเป็นตั้งแต่เด็กหรือว่าเดาะบอลเป็นตั้งแต่เด็กนะครับคือผม เล่นบอลด้วยการฝึกแปรก่อน ฝึกแปรซ้ายขวาไปแล้วก็มาฝึกเดาะบอลอีกทีทีหลังนะครับกว่าจะเดาะได้เนี่ยก็ต้องใช้เวลานานเหมือนกัน ซึ่งการเดาะบอลเนี่ย ให้เราใช้เท้าข้างที่เราถนัดก่อนนะครับก็อย่างผมนะครับ
Okay.
ข้างขวาแล้วก็ฝึกข้างขวา เดาะให้มันได้หนึ่งครั้งเออ หนึ่ง เดาะ ให้เราให้เราเดาะ ประมาณในช่วงหน้าอกนี้นะครับเริ่มจากข้างขวาก็คือข้างที่ผมถนัด ให้เดาะประมาณนี้ แบบนี้ แบบนี้ พอเราเดาะได้หนึ่งครั้งเนี่ยเราก็เพิ่มเป็นอีก หนึ่งครั้งนะครับซึ่งเป็นหมายความว่าต้องเดาะ ภายในสองครั้งต่อหนึ่งเท้านะครับก็คือ เท้าข้างขวาเป็น หนึ่งสองแบบนี้ครับ หนึ่งส พอเราเดาะ ได้เท้าขวาแล้วเราก็ต้องลองฝึกเท้าอีกข้างนะก็คือเท้าข้างซ้าย เริ่มจากหนึ่งจังหวะก่อนนะครับ หนึ่ง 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 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราเดาะข้างซ้ายถ้าเราคิดว่ามันได้นะเราก็เพิ่มให้มันเดาะ เป็นสองจังหวะนะครับสองครั้ง ก็เป็นหนึ่งสอง หนึ่งสองแบบนี้นะครับพอทุกคนเดาะทั้งสองข้างได้นะครับ ก็ให้เราลองมาเดาะหลายๆรอบ เท้าทั้งสองข้างเท้าทั้งสองข้างนะครับก็คือซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างละข้างอย่างละข้างนะครับแล้วเราจะทำได้เอง แต่ก่อนที่เราจะทำได้เนี่ยเราก็ต้องใช้เวลานะครับซึ่งผมเองนี่ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับกว่าจะเดาะบอลได้ มันเป็นอะไรที่ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ ตกลงมันยากหรือว่ามันง่ายวะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่ะลองมาดูกันนะครับสองข้าง อ่ะแบบนี้นะครับ ให้เราเนี่ยฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะ ทำได้นะครับ อย่างน้อยเราก็ต้องฝึกด้วยตัวเอง บอลเนี่ยเป็นกีฬาที่มีอะไรอีกหลายๆอย่างที่เราต้องเรียนรู้จากมันนะครับ มันไม่ใช่แค่ว่าเราจะเล่นบอลในสนามให้เป็นอย่างเดียวคือมันยังเป็น อะไรที่มากกว่านั้นนะครับมันเป็นทั้งกีฬาเพื่อ สุขภาพเป็นทั้งกีฬา ที่ก่อให้เกิดรายได้สำหรับตัวผู้เล่นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ข้างหลังผมนี่ก็พวกเด็กๆปั้นผมหมดเลยนะครับซึ่งผมเองนะก็เป็นโค้ช แอบยิ้มเหรอฮะแอบยิ้ม เด็กพวกนี้ก็เป็นความสุขของผมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมสอนพวกเด็กๆนี้ให้ มีฝีมือพัฒนาในเรื่องของการเล่นบอลนะครับสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยก็ขอ จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์
กดไลค์
กดไลค์อะไรอีก
กดไลค์
แล้วก็กด
subscribe
ปากเลิก